สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ JessiV วันนี้พบกับ JessiV One Day อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ ก็วันนี้เรามาฉีด แอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 นะคะ เอาจริงๆไม่ได้อยากฉีดอะ อยากฉีดโมเดอร์นาที่เราจองไว้ตั้งแต่มิถุนายน แต่คือมันไม่ถึงคิวของเราไง เราก็เลยต้องมาฉีดเข็มที่ 2 วัคซีนของพ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ๊ย พูดได้เปล่า <laughs> ไม่ได้อยากฉีดแต่คือจำใจอะไม่ได้ work from home แล้วก็ จำใจไปฉีดเข็มแรก แล้ววันนี้มา มันก็มีเหตุจำเป็นต้องมาฉีดเข็มที่2อะค่ะ เราก็เลยต้องมาฉีดนะเอาจริงๆคลิปตอนนี้เราคือตอนที่ถ่ายอันนี้เราคือฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนฉีดเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ได้ดูคลิปตอนฉีดไปแล้วใช่ไหมคะ คือพูดเลยว่าไม่เจ็บเลยตอนเราอะฉีดเรายังงงอยู่ว่าอ้าวคุณป้าฉีดแล้วเหรอ เจ้าหน้าที่ฉีดแล้วเหรอแบบจึกเราถึงกับ เหลือบไปมองอะเพราะมันแบบมันบางเบาเลยแบบจึกเดียวจริงๆเหมือนมดกัดอะแต่มันแบบ แต่มันก็เอารอบนี้คือเหมือนไม่รู้สึกหรือว่า เราอ้วนขึ้นก็ไม่รู้นะคะเนื้อมันหนาเราเลยไม่รู้สึกว่าเขาจิ้มแล้ว แล้วนอกจากวันนี้นะคะ เราไม่ได้มีฉีดวัคซีน ตอนเย็นเรามีจะไปดูแอนชิลีค่ะ วิคือแบบตื่นเต้นมาก คนนี้คือคนที่เรา Miss Universe Thailand คนล่าสุดที่เราเชียร์เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ตอนเย็นเราได้เจอแอนชิลีหรือไม่ แล้วก็ทารีน่าแล้วก็มด คือตื่นเต้นแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือ ไปดูพี่วีวิโอเลตร้องเพลงค่ะอุ๊ย ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเดินแบบว่าขึ้นรถเมล์ฟรีกับอนุนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปไปเจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวตอนเราไปดูแอนชิลีนะคะ เจอกันค่ะในช่วงต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือกาชาปองที่เราอยากได้นะคะอุ้ยน้องแมวเหมียวแบบหน้าขนมปัง มาลุ้นกันค่ะว่าJessiVจะได้ตัวไหนนะคะ
อืม และนี่คือน้องเหมียวที่เราได้นะคะ อือหือน่ารักไหมเอ่ย
เหมียวซูชิแล้วก็เหมียวขนมปังที่เราได้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็กำลังรอแบบว่าพี่วีแล้วก็สาวๆมิสยูนิเวิร์สออกมาค่ะอุ๊ยแบบตื่นเต้นอะจะได้ดูมิสยูนิเวิร์สตัวจริงโอ๊ย ก็แบบว่าบรรยากาศงานที่เรามาค่ะ คือคนก็เยอะมากตอนนี้คือแบบว่า เห็นเหล่าดาราเซเลบคือมาตรึมแล้วตอนนี้นะคะก็อุ๊ยจะเป็นยังไงก็รอดูได้นะคะ พี่วี
But this is all that I can do, so here's my song for you.
ตอนนี้นะคะก็คือคนเยอะมากเห็นไหมคะดู
มีน้องพลน้องก๊อตนะคะ ที่จะมาอยู่ใน Beauty Gallery ของเราชั้น
คนในงานวันนี้คือมาดูแบบว่า แอนชิลีเยอะมาก ก็คือวันนี้คนเยอะมากนะคะดูค่ะ มอดคอนคอรัสบ้านเองแอนทาริน่า แอน สำหรับการมาติ่ง Miss Universe วันนี้ก็คือ complete แล้วค่ะได้เจอทั้งแอนมดทารีน่าก็คือคุ้มแล้วนะคะ ก็ สำหรับ vlog หน้าเราจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ก็JessiV ก็ขอ goodbye แค่นี้นะคะ